สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลยนะคะ เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วนะคะ เรื่องการอ่านและเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาค่ะ เรามาดูที่พัฒนาความรู้ค่ะอ่านะคะ จากรูปนะคะเป็นบันทึกกิจกรรมของแก้วตาค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูที่ เวลานะคะ เวลา กิจกรรมแรกเลยค่ะ หกนาฬิกานะคะ อ่านว่า หกนาฬิกานะคะ แก้วตาไปไหนคะ นั่งรถไฟไปบ้านยายที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กิจกรรมที่สองค่ะ สิบนาฬิกา ถึงบ้านยายค่ะ กิจกรรมที่สามค่ะ สิบสองนาฬิกานะคะ รับประทานอาหารกลางวันค่ะ กิจกรรมที่สี่ค่ะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เดินทางไปสวนสนุกค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายค่ะ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้านอนค่ะ อ่านบันทึกกิจกรรมของแก้วตาได้ ดังนี้นะคะ บันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลานะคะ โดยทั่วไปนะคะ ประกอบไปด้วยชื่อบันทึกนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ชื่อว่าเราทำอะไรนะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ส่วนบนตรงนี้เลยนะคะ เวลาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ใส่เวลาลงไปนะคะ เวลานะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ อันนี้คือ รายละเอียดนะคะ ของการบันทึกกิจกรรมของ แต่ละบุคคลนะคะ ก็จะเป็น ไอกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาแล้วก็ตอบคำถามค่ะ อ่า เรามาดูที่บันทึกนะคะ บันทึกการไปเที่ยวชลบุรีของขุนค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ อ่า แปดนาฬิกาค่ะ ออกเดินทาง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ เล่นน้ำทะเลค่ะ แล้วก็วันที่สองค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สิบนาฬิกาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ กลับถึงบ้าน ทีนี้เรามาตอบคำถามกันค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะ ขุนไปเที่ยวจังหวัดอะไรนะคะ เราก็ดูจากตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ตรงนี้นี่เองนะคะ ไปเที่ยว ชลบุรีค่ะ ขุนไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็คือตรงบันทึกกิจกรรมค่ะ หัว หัวที่อยู่ข้างบนเลยนะคะ ชื่อเรื่องนะคะ อ่าต่อไปค่ะ คำถามที่สองค่ะ ขุนออกเดินทางวันที่เท่าไรเวลาใดนะคะ อ่าเราก็มาดูตรงนี้เลยค่ะ ออกเดินทางก็คือวันที่เท่าไหร่คะ สิบสาม เมษายนนั่นเองนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอามาตอบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ออกเดินทางเวลาใดคะ มีสองคำถามใช่ไหมคะ ก็คือเวลา แปดนาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามที่สามค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณทำกิจกรรมใดบ้างนะคะ กิจกรรมใดบ้างคะ ก็คือมีหนึ่งค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ เขาถามว่าทำกิจกรรมนะคะ เขาไม่ได้ถามว่าเวลาใดบ้าง เราก็เอาแค่กิจกรรมมาตอบนะคะ ก็คือเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ แล้วก็ทำอะไรอีกคะ เล่นน้ำทะเลนะคะ เล่นน้ำทะเลค่ะ มีสองกิจกรรมใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ วันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที คุณทำกิจกรรมใด เราก็ไปดูที่เวลาเลยค่ะ วันที่ สิบสาม นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีก็คือเล่นน้ำทะเลนั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามที่ห้าค่ะ คุณเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียววันใดและเวลาใด เราก็มาดูที่กิจกรรมใช่ไหมคะ เที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตรงนี้เลยค่ะ ก็คือเวลาเท่าไหร่คะวัน เขาถามว่าวันใดก่อนใช่ไหมคะ เราก็ตอบเป็นวันค่ะ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เวลา สิบ นาฬิกานั่นเองค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ ข้อหก ขุนกลับถึงบ้านวันที่เท่าไหร่เวลาใดคะ เราก็ไปดูที่กิจกรรมเลยค่ะ กลับถึงบ้านวันที่เท่าไหร่คะ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียน บันทึกกิจกรรมนะคะ ที่ระบุเวลาเป็นสองวันค่ะ อ่าเรามาช่วยกันเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลากันค่ะ อ่าอันนี้เขาให้รูปภาพมาใช่ไหมคะ บันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นป สามทับสอง วันที่ สี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หกนาฬิกาสิบนาทีก็คือกิจกรรมนี้ใช่ไหมคะ เขากำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังขึ้นรถนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมที่สองค่ะ เวลาเท่าไหร่คะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด เข็มยาวอยู่ที่เลขหกนะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จากรูปนี่เขาต้อง เราต้องเติมอะไรลงไปคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เข้าชมสวนสัตว์นั่นเองนะคะ และก็กิจกรรมที่สามค่ะ นี้นะคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลขสิบสอง แล้วก็เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสองนะคะ อ่านว่า สิบสองนาฬิกานะคะ เขารับประทานอาหารกลางวันนั่นเองค่ะ และก็กิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมที่สี่ค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขสามและเลขสี่ เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบเอ็ดนะคะ อ่านว่าเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ขึ้นรถใช่ไหมคะ ขึ้นรถไปแล้วก็ต้องขึ้นรถกลับนั่นเองค่ะ ก็คือเดินทางกลับนั่นเองค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ อ่านบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาแล้วก็ตอบคำถามค่ะ บันทึกกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือของมานะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ หกนาฬิกาออกกำลังกายค่ะ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีมานะควรทำอะไรนะ เก้านาฬิกาสิบนาทีเดินทางไกลค่ะ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที มานะควรทำอะไรนะคะ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกา กิจกรรมรอบกองไฟค่ะ อ่า เด็กๆเคยเข้าค่ายลูกเสือไหมคะ อ่า เรามาดูค่ะ มานะเดินทางไกลเวลาใดคะ เราก็ไปดูที่บันทึกกิจกรรมเลยนะคะ มานะเดินทางไกลเวลา อ้าว เก้านาฬิกาค่ะ เก้านาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะคะ มาคำถามที่สองค่ะ มานะทำกิจกรรมใดในเวลา หกนาฬิกาค่ะ เราก็ไปดูที่เวลา หกนาฬิกานะคะ มานะทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ออกกำลังกายนั่นเองนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกามานะทำกิจกรรมใดคะ เราก็ไปดูที่เวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ ก็คือกิจกรรมรอบกองไฟนั่นเองค่ะ คำถามที่สี่นะคะ ถ้ามานะรับประทานอาหารเช้าเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีและร่วมกิจกรรมฐานเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที หนึ่งและสอง ควรบันทึกเป็นกิจกรรมอะไร ก็ใช่แล้วค่ะ ก็คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือรับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็กิจกรรมที่สองใช่ไหมคะ ก็คือร่วมกิจกรรมฐานนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมเอ่ย อ่า วันนี้สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะ การบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลาโดยทั่วไปประกอบไปด้วยชื่อบันทึกนะคะ ว่าเราไปทำอะไรนะคะ ที่ไหนนะคะ แล้วก็วันที่เดือนพศก็คือเมื่อไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ จะอยู่ส่วนบนของบันทึกนะคะ เวลาจะอยู่ด้านซ้ายมือของ บันทึก แล้วก็กิจกรรมต่างๆก็จะอยู่ทางขวามือนะคะ ซึ่งรายละเอียดของบันทึกก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกหรือว่าเราเองนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสาม และหน้า แปดสิบสี่ ค่ะ และก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปบันทึกกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะคะ ตั้งแต่เวลาเช้าจนถึงเวลาเข้านอนนะคะ ในเวลาหนึ่งวันค่ะ ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆเอาแค่กิจกรรมกิจวัตรประจำวันที่สำคัญสำคัญก็พอนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ